สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับนะคะสู่คลิปนะคะดวงนะสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณนะคะในเดือนกุมภาพันธ์ของชาวมกรลัคนามกรนะคะซึ่งไม่ว่าคุณจะเป็นมกรในโหราศาสตร์ไทยหรือว่าตะวันตกคุณสามารถดูคลิปนี้ได้สถานการณ์ที่เกิดขึ้นในคลิปนะคะเราจะอ่านการงานการเงินสุขภาพนะคะในส่วนของความรักความสัมพันธ์เรามีคลิปแยกไว้ให้นะคะไปตามดูกันได้นะคะโอเคเรามาดูกันว่าเดือนกุมภาพันธ์นี้คุณจะเป็นอย่างไรนะคะเดี๋ยวเราเปิดวาร์ปกันเลยค่ะ มาค่ะเปิดวาร์ปกันมาแล้วเรียบร้อยนะคะสำหรับสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณนะคะชาวมกรลัคนามกรอย่างแรกเนี่ยในเรื่องของตัวตนของคุณการงานการเงินอันนี้บอกได้เลยว่าดีมากในเดือนกุมภาพันธ์นะคะเพราะว่าตัวตนของคุณเป็นคิงถือเหรียญมกรจิตใจคุณค่อนข้างฝักใฝ่เกี่ยวกับเรื่องของความมั่นคงเรื่องของการงานเรื่องของการเงินนะคะแล้วตัวคุณนะมีเกณฑ์ที่จะได้รายได้จากงานใหม่ๆในชีวิตด้วยนะคะบางท่านเนี่ยชัดเจนว่าถ้าสมมุติตัวคุณเองเป็นคนที่ทำงานฟรีแลนซ์นะคะหรือว่าถ้าเป็นคนทำงานประจำแต่มีรายได้ประเภทถ้าขยันมากขึ้นก็ได้มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยชัดเจนเลยว่าคุณมีเกณฑ์ที่จะได้นะคะมีโอกาสใหม่ๆเข้ามามีโปรเจกต์ใหม่เข้ามามีลูกค้าใหม่ๆเข้ามานะคะอย่างที่สองคือถ้าใคร plan ที่จะซื้ออุปกรณ์เกี่ยวกับการทำมาหากินใช้คำนี้แล้วกัน gadget ต่างๆคอมพิวเตอร์ใหม่ เอ่ออะไรใหม่ๆที่เกี่ยวข้องกับคุณที่จะเอาไว้ใช้ทำงานหรือบางท่านอาจจะหมายถึงการซื้อรถใหม่เลยก็ได้นะคะมองว่ามีเกณฑ์ที่จะได้จับจ่ายใช้สอยการเงินไปกับเรื่องแบบนั้นคืออุปกรณ์ที่คุณจะไปซื้อใหม่อ่ะมันจะเป็นอุปกรณ์ที่คุณเอาไปใช้เกี่ยวข้องกับเรื่องของการทำมาหากินนั่นเองนะคะ เห็นด้วยว่าในช่วงเดือนกุมภาคุณจะมีโอกาสได้รายได้เสริมจากพี่น้องญาติมิตรแล้วก็คนรอบตัว สหัสชาขึ้นเป็นไพ่หนึ่งเหรียญนะคะได้เป็นเงินก้อนด้วยนะคะเพราะฉะนั้นใครก็ตามที่อยากจะขอความช่วยเหลือหรืออยากจะเข้าไปหาคนใกล้ตัวคนรอบตัวเพื่อต้องการ connection ได้ประโยชน์จาก connection เนี่ยจะเป็นช่วงเดือนที่คุณจะได้นะคะในอนาคตเรื่องของการงานขึ้นไพ่สิบไม้เหน็ดเหนื่อยแต่กัมมะเนี่ยขึ้นเป็นคิงถือไม้นะคะตำแหน่งปุตตะขึ้นสิบไม้นั่นแปลว่าโอกาสที่ในอนาคตอ่ะจะมีการติดต่อสื่อสารลูกค้าเข้าหลายๆคนก้าวเข้ามาหาคุณเยอะมากๆมีการติดต่อเข้ามาเยอะมากๆมีงานติดต่อเข้ามาเยอะมากๆแสดงความยินดีก่อนเลยสำหรับคนที่เรียกว่าทำงานฟรีแลนซ์หรือทำงานประจำแต่มีรายได้ add on มาจากการที่คนขยันเสริมเพิ่มเติมนั่นเองนะคะยอดขายพุ่งๆรัวๆเลยนะมีคนติดต่อเข้ามาเยอะ ทำงานหนักหน่อยค่ะแต่ว่าพี่ว่าคุณเอาอยู่พี่ว่าคุณทำได้นะคะในจังหวะไพ่ตำแหน่งอริ อริตรงเนี้ยมันหมายถึงการที่ถ้าก่อนหน้านี้ตัวเราเองเป็นคนที่ทำงานจนแทบไม่ได้มีเวลาพักผ่อน อริขึ้นมาเป็น The Fool ไพ่เหมือนอยากจะบอกหาเวลาพักผ่อนให้ตัวเองบ้าง หรือถ้าตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาตัวคุณเองไม่ค่อยจริงจังกับการใช้ชีวิต นี่คือปัญหาของคุณ มันถึงเวลาที่คุณต้องวางแผน ถึงเวลาที่คุณต้องจริงจังกับการใช้ชีวิตได้แล้ว ไพ่คือเราบอกแบบนี้นะคะ เพราะมันจะทำให้อะไรหลายๆอย่างในชีวิตคุณแบบเป็นชิ้นเป็นอันจับต้องได้ง่ายมากขึ้น เพราะว่าในตำแหน่งลาภะที่ขึ้นเป็น Magician นั่นแปลว่า รู้ไหมว่าคุณเองเป็นคนที่มีความสามารถรอบด้าน กรุณาความสามารถรอบด้านของคุณมาใช้ด้วยนะคะ มันจะช่วยให้คุณได้ความเสถียร มากขึ้นในชีวิตเลยนะคะ แต่ถามว่ามันได้มาง่าย มัน มันไม่ได้ได้มาง่าย เพราะอะไร เพราะดาวประจำตัวเราตอนนี้ชาวมังกร นะคะ ดาวประจำตัวคุณตอนนี้ก็คือดาวเจ้าเรือนเป็นดาวเสาร์ ดาวเสาร์ของคุณไปตกในเรือนการเงินอยู่ในเวลานี้นะคะ เพราะฉะนั้นเวลาที่คุณจะทำอะไรอ่ะ มันจะไม่ได้มาจากความฟลุกหรอก แต่มันมาจากสิ่งที่คุณพยายามมาแล้ว แต่ถามว่าพยายามมาแล้วมันได้ไหม มันได้ ได้ช้าหน่อย ได้ยากหน่อย ได้หน่อยๆ แต่มันได้ มันได้แน่ๆ จากในหน้าไพ่ที่ขึ้นนะคะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์พี่อยากให้ระมัดระวัง เพราะขึ้นเป็นไพ่ควีนถือดาบขึ้นมานั่นแปลว่ามีเกณฑ์ที่เวลาจะพูดจะคุยจะสื่อสารกับ partner ก็ดี หรือถ้าใครมีคนรักมีแฟนมีคนคุยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันจะเป็นช่วงที่มันรู้สึกมีคำพูดที่ไม่ค่อยเข้าหูสักเท่าไหร่ อืม มีคำพูดที่รู้สึกว่าไปคุยกับอีกคนแล้วอีกคนทำไมพูดแบบนี้ ทำไมเขาดูไม่มีน้ำใจกับเรา ทำไมเขาดูไม่น่ารักเหมือนเดิมหรืออะไรเงี้ย ก็ให้รู้ว่ามันเป็นช่วงจังหวะที่ที่เจออะไรแบบนี้ได้เรื่อยๆนะคะ ช่วงนี้ค่อนข้างเด่นไปที่เรื่องการงานการเงิน ความรักไม่ค่อยเด่นนะ แล้วก็ในตำแหน่งมรณะขึ้นไพ่มูลเนี่ย บางท่านเนี่ย เรียกว่าเกิด เกิดจากการที่นอนไม่หลับ นอนไม่พอ สภาวะสมองตื่นตัวตลอดเวลา หรือบางท่านมีประเด็นปัญหาในเรื่องของการชอบคิดไปเอง คือสมมติต่างมันมี มันยังไม่มีเรื่องอะไร มันยังไม่มีอิชชูอะไรเลย แต่คุณคิดเอง คิดนำล่วงหน้าไปก่อน อันนี้อยากให้ระมัดระวังนะคะ แล้วก็ ในโหมดของ อืม บางท่านเนี่ย พอขึ้น The Moon มาในตำแหน่งมรณะ พันธุได้ High Priestess อาจจะมีส่วนเข้าไปเกี่ยวข้องกับสิ่งที่มองไม่เห็น พิธีกรรม อืม ร่างทรง อะไรแนวๆที่เรามีความรู้สึกว่ามองไม่เห็นจับต้องไม่ได้ แต่น่าจะมีอยู่อะไรประมาณเนี้ยนะ ชาวมังกรกัน หรือบางท่านแค่เบาๆ หรือการไปได้ไปสถานที่เก่าๆ วัด โบราณสถานหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ อืม สิ่งที่ให้ระวัง อันเนี้ย ตำแหน่งวินาศขึ้นไพ่ Justice บางท่านในเดือนกุมภาพันธ์มีโอกาส ได้ไป ทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับศาลหมายศาลทนายความอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ในเรื่องของ contract สัญญาเอกสารต่างๆต้องดูให้ละเอียดรอบคอบเพราะพอไพ่ Justice ขึ้นมาในเรือนวินาศนั่นแปลว่า มันเหมือนจะต้องมีอะไรที่เรียกว่าถ้าทำพลาดถ้าดูไม่ดีเกิดความเสียหาย อืมอยากให้พิจารณาแล้วก็ใช้ใช้สติกับตรงนี้เยอะๆนะคะสุภาขึ้นไพ่สี่เหรียญขึ้นมา มันเหมือนแบบ มันเป็นช่วงช่วงจังหวะที่ถ้าคุณทำงานให้กับผู้ใหญ่ ถ้าคุณทำงานให้กับต่างชาติต่างประเทศพี่ว่าสี่เหรียญตรงนี้มันไม่ใช่ภาวะหนี้สินน่ะ แต่มันคือสภาวะของการกอบโกยรายได้ได้เป็นกอบเป็นกำแต่ถ้าในบางท่านเนี่ย เคยมี เขาเรียกว่ายังไงนะ ครอบครัวที่บ้านผู้ใหญ่บุพการีอะไรก็แล้วแต่อะไรเงี้ย มีปัญหามีประเด็นในเรื่องของค่าใช้จ่ายการงานการเงินหรือภาระหนี้สินพี่ว่าสี่เหรียญตรงนี้มันคือสภาวะที่คุณอาจจะต้องแบกรับแล้วก็ช่วยเหลือนะคะเพราะ จริงๆมันคือไพ่ของสภาวะหนี้สินอยู่ดีสี่เหรียญนะนะแล้วรวมถึงการจะใช้อะไรแล้วค่อยคิดเพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยมีความรู้สึกว่ามกรถ้า ถ้าคุณไม่ได้อยู่ในโหมดที่มันจะต้องมีอะไรมาเป็น fixed cost บางอย่างสำหรับตัวคุณพี่ว่าคุณไม่คุณไม่ลุยเดินหน้าในเรื่องหน้าที่การงานมากขนาดนี้เพื่อความมั่นคงของตัวคุณเองแต่เอาเถอะยังไงคุณก็จะผ่านไปได้จากในหน้าไพ่ที่ขึ้นด้วยความว่าไพ่แปดไม้อะ พี่ว่าอันนี้มันคือสภาวะเหมือนแบบน้ำขึ้นให้รีบตักอะ อืมเป็นแบบนี้นะคะ ความรักไม่ดีไม่เป็นไร ลุยเดินหน้าเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องความมั่นคงของตัวเองไปก่อน นะคะโอเคไปดูกันค่ะไพ่แนะนำอะไรคะมกร ไพ่แนะนำอะไร มีไพ่ความสุข มีไพ่วิทยาการ มีไพ่ก้าวข้าม มกรก่อนหน้านี้ตัวคุณเองอาจจะอยู่ในโหมดของความไม่สบายใจในชีวิตมานะคะในเวลานี้สิ่งที่ดีที่สุดสำหรับคุณคือเรื่องของความสบายใจคือเรื่องของปัญหาเหมือนก่อนหน้านี้คุณเคยอาจจะผ่านจุดที่ไม่โอเคในชีวิตมาเยอะๆแหละแต่ในเวลานี้มันคือจุดที่มันโอเคในชีวิตของคุณแล้วนะคะคุณกำลังจะได้ก้าวข้ามคุณเลยจะได้ก้าวผ่านสิ่งที่ไม่โอเคในชีวิตของคุณไปแล้วเพราะฉะนั้นเป็นกำลังใจให้มกรด้วยนะคะโฟกัสที่เรื่องงานเรื่องเงินในเวลานี้ work มากๆการงานการเงินคุณจะดีเดี๋ยวที่เหลือ พอเราไม่มีความทุกข์ในเรื่องปัจจัยหลักในชีวิตของเราอะเดี๋ยวปัจจัยอื่นๆที่เป็นปัจจัยรองอะก็จะตามมาเอง พี่มองแบบนี้นะ โอเค จบไปแล้วนะคะสำหรับสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณค่ะ ในเดือนกุมภาพันธ์นะมกรลัคนามกรนะคะ ขอบคุณทุกท่านมากๆที่ผ่านเข้ามารับชมคลิปกันค่ะ ขอบคุณสำหรับการกดติดตามด้วยนะคะ subscribe like comment อย่าลืมกดกระดิ่งพี่ลงคลิปที่ดูก่อนใครวันนี้ไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ